วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยต้านไม่ไหว ก่อนที่จะแพ้ไป 0-3 เซต โอกาสที่จะขยับหนีโซนท้ายตารางค่อนข้างน้อยมาก เพราะในนัดต่อๆไปเราต้องเจอกับทีมชั้นนำของโลก ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พยายามสู้อย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายยังต้านทานความแข็งแกร่งของเช็กเกียไม่ไหว พ่ายไป 0-3 เซต 18-25 16-25 30-32 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL สนามที่ 2 ณ ฮ่องกง เมื่อวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2568 ตอนนี้ทีมสาวไทยแข่ง 7 นัด ชนะ 1 นัด แพ้ 6 นัด ได้ 6 เซต เสีย 19 เซต ซึ่งจำนวนเซตที่เสียเสียเยอะกว่าทีมชาติเกาหลีใต้ไปแล้ว โอกาสที่เกาหลีใต้จะขยับขึ้นแซงมาอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนค่อนข้างสูง สาวไทยยังมีคิวลงสนามนัดสุดท้ายของสนาม 2 พบกับทีมชาติบัลแกเรีย ในวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 เวลา 12 นาฬิกา แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ